สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว Corniche Heritage Chronograph 1945 เรือนนี้กันนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ย ฝากเพื่อนๆกด Subscribe Channel ของเราก่อนเลยนะครับ จะได้ติดตามคลิปรีวิวเราได้ทุกๆวันเลยนะฮะ Corniche เรือนนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเรือน Limited ที่ออกมาขายแค่แป๊บเดียวเท่านั้นนะครับ จริงๆ เรียกว่าออกมาให้ Pre-order ดีกว่านะฮะ เพราะว่ายังไม่ทันขายจริงเลยเนี่ย ยอด Pre-order ก็ถือว่าหมดแล้วนะฮะ 150 เรือนทั่วโลก แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ผลิตอีกแบบเป็นเดือนเลยนะฮะ แล้วก็เพิ่งส่งมาให้กับคนที่สั่งจองไปเนี่ยได้เป็นเจ้าของกันนะครับ ก็เลยเอามารีวิวให้ดูกันนะฮะ แต่ต้องออกตัวก่อนนิดนึงนะฮะว่าพอดูรีวิวจบแล้วเนี่ยมันก็อาจจะหาซื้อยากสักหน่อยนะครับ เพราะว่าเรือนนี้มันก็ไม่ผลิตแล้วนะครับคอลเลคชัน1945 เรือนนี้นะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในคู่สีที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่ามันออกมาในปีที่สีเขียวเนี่ยกำลังมาแรงมากๆนะครับ ทาง Corniche เนี่ยเขาก็ไม่รอช้านะ ก็เลยมีการออกเจ้าตัว Heritage Chronograph รุ่นที่แบบยอดฮิตมากๆแล้วเนี่ยมาเป็นตัวหน้าเขียวด้วยนะครับ แต่ว่าเรือนนี้ต้องบอกเลยนะว่ามันมีหลายอย่างเหมือนกันที่ค่อนข้างจะผิดคาดไปพอสมควรนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากทีละส่วนกันเลยดีกว่านะฮะ ส่วนแรกเลยก็คือเรื่องของสีหน้าปัดนะฮะ คือเพื่อนๆเนี่ยหลายๆคนผมเชื่อว่าเห็นหน้าค่าตาเรือนนี้ผ่านทางเว็บไซต์ของ Corniche มาแล้วนะครับ หรืออย่างทางเพจของเราเนี่ยก็มีการทำข่าวของเรือนนี้ด้วยนะฮะ เราจะเห็นว่าสีที่มันออกมาในเว็บไซต์นะฮะ หน้าปัดมันจะมีความสีเขียว แล้วก็มันดูกึ่งๆ จะเป็น gradient นิดนึงด้วยนะครับ คือดูมีความเขียวแบบตุ่นๆหน่อยนะฮะ มีความใบตอง olive นิดนึง แล้วก็ดู drop ๆหน่อย แต่พอสีจริงมานะครับ มันเป็นอีกเฉดหนึ่งนะ ที่มันจะมีความเขียวแล้วก็มีความแบบแฟลตมากกว่า ซึ่งอันนี้เอาจริงๆนะครับ มันก็ดูโอเคไปอีกแบบหนึ่งอะแต่แค่รู้สึกว่าอ่ะมันไม่ค่อยเหมือนในรูปสักเท่าไหร่นะฮะ มันก็เป็นเขียวอีกเฉดหนึ่งที่จะดูแบบไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่นะ ส่วน marker นะครับก็ให้มาเป็นสีแบบออกแนว rose gold ที่ติด copper copper มาหน่อยนะฮะ ถือว่าดูดีใช้ได้เลยนะครับ พอมาอยู่ด้วยกันเนี่ยก็เป็น 2 สีที่ผมว่าไปด้วยกันได้นะฮะ แล้วก็ตัวเข็ม chronograph หลักๆเนี่ยเขาก็จะให้มาเป็นสีขาวนะครับ ดูแบบเด่นชัดเจนมากๆเลยนะฮะ ซึ่งสเปครายละเอียดต่างๆของนาฬิกาเรือนนี้นะครับ ผมอาจจะไม่ลง detail เยอะแล้วนะครับ เพราะว่าน่าจะรีวิวไปแบบ 4-5 เรือนละนะครับที่มีการพูดถึงสเปค ยังไงเนี่ยตามย้อนไปดูเรือนเก่าๆได้เลยนะฮะ ซึ่งเรือนนี้เซอร์ไพรส์แรกมันก็จะเป็นเรื่องของหน้าปัดตัวนี้นี่แหละนะครับที่อาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คิดเท่าไหร่นะ แล้วก็เซอร์ไพรส์ที่2เนี่ยก็คือเรื่องของสายนะครับ ตอนแรกนะครับผมเห็นนาฬิกาเรือนนี้ในเว็บไซต์เขานะฮะ ผมเห็นสายแล้วแบบไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันดูมีความครีมครีมดูแบบอาจจะไม่ได้เข้ากับตัวนาฬิกามากนะฮะ แต่พอสายมาส่งจริงๆนะครับต้องบอกเลยว่าอันนี้ผิดคาดกับทางหน้าปัดเลย คือหน้าปัดเนี่ยผมมองว่าตัวในรูปสวยกว่านะครับ แต่สายเนี่ยกลายเป็นว่าตัวจริงอ่ะสายสวยกว่าในรูปเยอะนะครับ คุณภาพสายนี่คือดีมากนะฮะ ดีแบบมากๆเลยอ่ะ หนังนี่มีความนิ่มมากนะฮะ แล้วก็มี texture ที่แบบมันดูมีความเป็นหนังแบบชัดๆเลยนะฮะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็แบบมีความนิ่ม มีความ soft สุดๆนะครับ แล้วก็เวลาโค้งเวลาดัดใช้งานเนี่ยถือว่าแบบนิ่มมากอ่ะ คือปกติสาย Corniche อ่ะมันจะไม่ได้นิ่มขนาดนี้นะฮะ ใครที่เคยสั่งรุ่นธรรมดาที่มันเป็นสายหนังจระเข้ปั๊มลายมานะครับ มันก็จะแบบ ดูมีความแข็งๆหน่อยนะฮะแต่อันเนี้ยถือว่าโอ้โหจับแล้วแบบฟินมากนะครับสีสายหนังก็ดูครีมครีมดู warm ๆนะฮะเย็บด้ายขาวมาคือดีมากจริงๆนะฮะแต่แน่นอนว่าปัญหาอย่างเดียวเลยของ Corniche นะครับที่แบบไม่รู้ว่าอนาคตจะมีแก้เมื่อไหร่นะฮะก็คือเรื่องของความยาวสายนั่นเองนะฮะคือ Corniche เนี่ยเขาจะให้ความยาวสายด้านเนี้ยด้านที่แบบมันไม่ได้มีรูอะให้มายาวมากนะฮะทำให้เวลาผมอะที่แบบเป็นคนข้อมือเล็กนะฮะผมใส่เรือนนี้นะและอันเนี้ยผมอะเจาะรูเพิ่มรูนึงแล้วด้วยนะครับพอ snap ขึ้นข้อปั๊บนะฮะข้อมือผมก็ 5.5 นิ้วหรือว่า 14 เซนอะยังหลวมอยู่นะครับซึ่งหลวมขนาดใส่นิ้วเข้าไปได้ประมาณ 2 นิ้วเลยนะฮะดังนั้นถ้าเกิดผมจะใส่นะครับผมต้องเจาะเพิ่มอีกประมาณสักรูถึง 2 รูเลยนะฮะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดให้ผมลองเดาๆนะฮะว่าสายประมาณอย่างเงี้ยมันเหมาะกับคนข้อมือเท่าไหร่เนี่ยผมก็ต้องเดาว่าประมาณสัก 6.5 นิ้วเป็นต้นไปอ่ะน่าจะกำลังดีนะครับถ้าเกิดเล็กกว่านั้นเนี่ยอาจจะต้องเจาะรูเพิ่มเยอะไปหน่อยละแล้วก็เวลาเจาะรูเพิ่มนะฮะมันจะมีปัญหาตรงที่ตรงบานพับด้านในแบบนี้มันจะแทงเข้ามาใกล้ตัวเรือนมากนะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาอย่างหนึ่งเลยที่ผมพูดทุกเรือนนะครับแล้วก็มันยังเป็นแบบนี้มาตลอดนะฮะยังไม่มีการปรับเปลี่ยนอะไรแต่ถ้าเกิดเราแบบยังไม่ต้องสนใจเรื่องสายนะฮะสมมติว่าข้อมือใหญ่นะแล้วก็ใส่ใช้งานได้นะครับพอขึ้นข้อปั๊บเนี้ยต้องบอกว่าเป็นนาฬิกาที่ดูมีความแบบวินเทจย้อนยุคแล้วก็ดูแบบผู้ดีมากนะคือคู่สีเขียวกับครีมเนี่ยเอาจริงๆเป็นคู่สีที่ผมแบบไม่ค่อยคุ้นเคยเลยนะครับแล้วก็ไม่ชินเลยแล้วก็ไม่คิดด้วยซ้ำนะว่ามันจะไปด้วยกันได้นะครับแต่พอเอาเข้าจริงนะฮะถือว่าเฮ้ยมันโอเคเลยอะเวลาขึ้นข้อมันดูคลาสสิกมากนะครับผมแบบนึกภาพเอาไปใส่กับเสื้อสูทที่แบบมันดูมีความคลาสสิกหน่อยนะฮะสีน้ำตาลมีลาย pattern นิดๆนะครับดูเป็นคนจากยุค 80 90 อะไรแบบนี้คือแบบค่อนข้างจะแตกต่างกับ Corniche เรือนอื่นๆมากๆนะครับคู่สีประมาณแบบนี้ซึ่งก็เชื่อว่าจะมีหลายๆคนเนี่ยที่แบบชอบสีประมาณแบบนี้มากนะฮะส่วนผมเนี่ยจริงๆแอบเสียดายนะฮะเพราะว่าจริงๆสีมันโอเคมากแล้วแต่สายเนี่ยมันก็ใส่ไม่ได้นะครับดังนั้นเนี่ยมันก็ต้องเปลี่ยนสายในการใช้งานนะฮะซึ่งเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนให้ดูหลาย option หน่อยนะครับการถอดสายก็ทำได้ง่ายนะครับเพราะว่ามันเป็น Quick Release แบบนี้ฝาหลังก็มีรูปเครื่องบินมาให้แบบนี้ด้วยนะครับเป็น Limited Edition จริงๆนะแล้วก็ผมก็เป็นเลข 56/150 นะครับเพราะว่าผลิตมาแค่150 เรือนเท่านั้นสายอันแรกที่ไปด้วยกันได้ดีนะฮะก็คือสายหนังน้ำตาลนั่นเองอยู่กับ Corniche หน้าเขียวนะครับออกมาประมาณนี้เลยก็โอเคอยู่นะครับถือว่าเป็นคู่สีที่แบบเขียวน้ำตาลอ่ะมันไปด้วยกันได้เหมือนกับน้ำเงินน้ำตาลอยู่แล้วนะฮะอันนี้ก็อาจจะวินเทจขึ้นมานิดนึงนะครับแต่ว่าเอาจริงๆนะผมยังรู้สึกว่าสายครีมแบบเมื่อกี้มันยังดูคลาสสิกดูแบบ มีความผู้ดีมากกว่าอันนี้มากๆนะฮะอันนี้ก็จะออกแนววินเทจย้อนยุคไปเลยนะก็เอาจริงก็สวยคนละแบบแหละนะครับมันก็ดูดีเหมือนกันแหละแล้วแต่จะชอบเลยนะฮะแต่ก็ด้วยความที่ผมใส่สายสีครีมไม่ได้อะยังไงก็ต้องเปลี่ยนสายวันยังค่ำอยู่ดีนะครับอันนี้ก็เป็น option หนึ่งนะฮะที่เปลี่ยนแล้วแบบดูดีขึ้นมากๆก็ลองดูได้นะครับสำหรับสายสีน้ำตาลน่าจะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปกันอย่างรวดเร็วยังไงเนี่ยพอมันเป็นนาฬิกาหน้าเขียวนะครับผมก็จะขอลองสายเขียวให้ดูด้วยนะฮะแต่ว่าจะเป็นสายยางสไตล์วินเทจนะฮะก็คือสายยาง Tropic พออยู่กับสายยางหน้าเขียวนะครับโอ้โหนะครับเพื่อนๆลองดูเองนะครับผมว่า เจอเนื้อคู่แล้วนะครับ อันนี้ก็ดูดีไม่แพ้สายสีครีมเลยนะฮะ แล้วแบบประเด็นคือมันเป็นโทนสีแบบโทนเดียวกันเป๊ะเลยกับสายอะ่ะ คือแบบเป็นสีเดียวกันแบบงงๆไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะฮะ พอใส่มันก็เลยแบบเข้ากันมากๆเลยอะ่ะ อยู่บนข้อแล้วออกมาแบบประมาณนี้เลยนะครับ เป็นสีสันที่ไปด้วยกันได้ดีสุดๆนะครับ สี match กันทุกส่วนเลย แล้วก็สไตล์เนี่ยก็ยังคงความวินเทจความคลาสสิกไว้ได้อยู่นะครับ ไม่ได้แบบ modern จัดอะไรมากนะฮะ อันนี้ก็เชื่อได้เลยว่าหลายๆคนนี้โดนแน่นอนนะครับ โดยภาพรวมก็น่าจะประมาณนี้นะฮะสำหรับรุ่นนี้นะ ก็ถือว่าเป็นรุ่นพิเศษรุ่นหนึ่งที่ออกมาแป๊บเดียวนะครับ แล้วก็ขายหมดไวมากนะฮะ ราคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 17,000 18,000นะครับ แบบรวมภาษีนำเข้าแล้วนะครับ ใครอยากได้ก็ลองไปตามหากันได้เลยนะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ